องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาได้ประกาศแล้วว่าน้ำมันดาวอินคาสามารถช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดความดันโลหิตสูงโรคอ้วนไขข้อเสือ่อมระบบสมองและประสาทพากินสันมือเท้าชาอาัลไซเมอร์เอภูมิคุ้มกันบกพร่องท้องผูกกลาบเกลื่อนอีกทั้งยังมีวิตามินเอและอ e ี วิตามิน A มีผลต่อการสร้างกระดูกและระบบสืบพันธุ์ป้องกันการติดเชื้อของระบบทางเดินอาหารระบบหายใจบำรุงสายตาช่วยทำให้ผมและผิวแข็งแรงวิตามิน E ช่วยระบบต่างๆในร่างกายชะลอความชรามเมล็ดอินคาเป็นมเมล็ดที่ให้น้ำมันชั้นดีเยี่ยมสกัดเย็นปลอดโลหะหนักปลอดสารเคมีเป็นไขมันตำแหน่งเดียว ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายลดไตรกลีเซอไรด์เมล็ดพืชชนิดนี้เป็นแหล่งไขมันดีมีไขมันไม่อิ่มตัวที่ชื่อว่าโอเมก้า3-6-9ในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายโอเมก้า3-6-9เกิดจากกรดลินโนเลนิกซึ่งเป็นอนุกรมหลักของไขมันไม่อิ่มตัวที่มีความสำคัญต่อคนเราเป็นอย่างมาก ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้เปลี่ยน DHA เป็น EPA บำรุงสมองมีกรดอะมิโนโจำเป็นอีก8ชนิดและสารฟีนอลิก21ชนิดเป็นสารสำคัญที่ยังไม่พบในพืชชนิดอื่นๆมีการทำงานวิจัยในหลายๆประเทศและเมื่อปี2004และ2007ได้รับรบางวัลอาหารของโลกในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในปี2005ได้รับรางวัลนวัตรกรรมสูงที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมน,นีพืชชนิดนี้เข้ามาในประเทศไทยจากการส่งเสริมการปลูกโดยบริษัทต,ตัวแทนรัฐบาลจีนและรับซื้อผลผลิตส่งจีนขณะที่คนไทยยังไม่ทราบประโยชน์และสรรพคุณโดยแน่ชัดยังไม่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์และยังไม่ขึ้นทะเบียนออยอต่อมานักวิจัยชาวไทย รองศาสตราจารย์ดรระพีพันธ์นแดงตันกีอาจารย์และนักวิจัยบัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินทรไทยเยอรมันได้ไปพบพืชชนิดนี้ที่ศูนย์วิจัยพืชสมุนไพรเขตรลอน12ปันนามนทนยูนานประเทศจีนปลูกในลัวลวดหนามมีทหารถือปืนยืนเฝ้าอยู่ด้วยความที่เป็นนักวิจัยจึงได้ขอมเมล็ดพันธ์ นำกลับมาปลูกทางภาคเหนือของไทยและศึกษาคนควาทำงานวิจัยทั่วดาวอินคาจนสามารถจดแจ้งและขึ้นทะเบียนสอบอสากับคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขได้รับออยอเป็นคน